ยิงยากจัด M1 Garand Sniper รู้จักว่า ปืนใหญ่นะ ตาย <laughs> ปืนมันเล่นยากนะมันไม่มี scope ให้ ใส่เชี่ยอะไรไม่ได้เลยยิงได้แค่หวังผลระยะประชิด ปืนโคตรหมา แต่ damage มันโคตรแรงอะกระสุน จุดห้าไอ้3.50แม่งโคตรแรงอะ มันคือ 7.62 นะคนดูถ้างงกัน จุด30เนี่ย จุด30นะครับชื่อไอ้ปืนมัน ไม่ใช่จุด ไม่ใช่ 3.50 ไม่ใช่นะ จุด30นะครับ caliber นะ มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับจุด50แบบ sniper rifle อะ Barrett ประมาณนั้นอะแต่นั่นมันจุด50อันนี้มันประมาณ17 17จุด เท่าไหร่วะ 17.62 มั้ง 12.7 อะ แบบ caliber นะใหญ่มาก แต่ผม วางบังเกอร์ให้เพื่อน มันต้องใช้นะครับM1 Garand รู้จักเปล่า damage 56เลยนะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไม่ครับพีจียัดตูดเลย พันยามันเลยเอายามาพันนี่แหละนะครับ เกมเนี่ยถ้าคุณไม่กด R reload อะ คุณจะเป็นคนที่ซวยนะผมพูดเลย โอเคขอบใจมาก medic ผมสร้างอันนี้เพื่อนหน่อย เอาแต้มเลยเอาแต้มสร้างเลย คือถ้าทีมดีอะคุณบุกแป๊บเดียวนะผมพูดเลย แป๊บเดียวจริงนะครับ กด F สร้างนะครับถ้าเวลาเราเรียกไปแล้วกด F สร้างได้เลย นี่ผมจะตั้งขาซ้ายนะไม่อะไร หัวแหก กระสุนหมดแนวชิบหายนะครับผมถึงโหลดตลอดนะไม่ใช่อะไร หัวหน้าสควอตมันก็สั่งบุกอย่างเดียว คือถ้าเล่นปืนกลอะ ข้อดีของแม่งคือแม่งสามารถ ตั้ง ขาตั้งทรายแล้วก็ยิงไอ้พวกแม่งอยู่ห่างไป100 เมตรได้เว้ย รู้จักปืนกล sniper เปล่าไอ้น้อง เกมนึงมันเล่นเป็นนาทีนะ คือถ้าแม่งไม่มีขาตั้งทรายตั้งให้อะโคตรลำบาก แม่งก็ต้องหาเหลี่ยมต้นไม้อะไรแล้วตั้ง ในระบบได้ละ อยากให้มันสร้างเร็วๆเว้ยมันจะมีแค่คลาส Engineer แล้วมันที่สร้างเลยเพราะมันมี hammer ใหญ่ แตก ตาต้องดีในเกมเชื่อเนี่ย แตก โอเคเพื่อนมันตาย นี่เรายังบุกไม่สุดเลยเนี่ยเรายังบุกมาแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ ถ้าถามว่าที่นี่ที่ไหนนะครับที่นี่ก็คือยกพลขึ้นบกนั่นเองนะครับ โอเคผมได้ mortar ละ เดี๋ยวเราจะไปใช้ที่ข้างหน้านะครับ มันปืนดีนะแต่มันยิงช้านะครับ คือสมัยสงครามเนี่ยมันยุคสงครามโลกครั้งที่2นะคือเราเอาปืนยุคสงครามโลกที่2มาใช้ใน ยุคนี้ไอายุคสงครามโลกครั้งที่1มันก็มีนะ ก็จะเป็นพวกปืนชักอะพวก โมซินอะสงครามสนามเพาะไม่เอาอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยภัยพิบัติที่ไม่อยากจะเล่นเลย เป็นฝ่ายบุกสนุกกับฝ่ายกันนะผมพูดเองเลยนะครับพวกเวลาจะใช้นะครับ ไอ้อันนี้คือ flare นะครับไปยิงเรียกปืนคกนะครับ ก็ถือเป็น พลั่วนะครับแล้วกดคลิกขวาค้างนะครับไปคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายเป็นขุดคลิกขวาเป็นถมนะครับ คือผมมีเป้าเล็งแบบนี้นะแต่มันเล็งโคตรยากนะครับ เอาจริงน่าจะง่ายสำหรับใครหลายๆคนเลยเพราะ ที่เล็งมันดีมาก แต่ผมใช้แบบนี้เพราะว่า ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเล็งแล้วก็ยิงเลย เป้ามันค่อนข้างรกนะถ้าเกิดใช้เป็นอีกแบบนึงอะ มองไกลอะไรคือมองไม่เห็นเลยฮะ วันนี้ถ้า sniper มันจะดีมาก โมM1 Garand มัน คือถ้าเพื่อนโดนบวกผมยิง artillery พวกนู้นก็เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับข้อดี Mosin ไอข้อดีของ artillery ครับผม ไม่สวยแล้ว <laughs> นี่จะอยู่ไม่ก็บีบคั้นเวลาเฉยเชี่ยแล้วเนี่ย นี่มันจะมีของแต่งให้อยู่มันใช้ได้นะ อันนี้คือมันเอาไว้ยิงเป็น AA Sniper ไป on site on site ดีกว่านะ เนี่ยฆ่าได้300ตัวผมฆ่าแค่50แต่มันไม่50ตอนนี้ไม่50เนี่ยเป็น P42 ปืนนี่ เอา War Thunder ใน War Thunder เราก็จะรู้จักกันใน สมญานาม ปืนสนามเพลาะหรือว่าปืนติดบนรถถังไทเกอร์ได้เองครับผม ตาย sniper พยายามยิงผมนะ อ๋อนู่นบังเกอร์นะครับ สร้างสนามเพลาะเอาพอดีที่ขุดเร็วมากแล้วเนี่ยแป๊บๆขุดเสร็จแล้วสนามเพลาะนะมาเราช่วยกันนะ อย่าไปตีเพื่อนนะค้อนมัน ตีกันได้ ระวังไว้อย่างเดียวคือไอ้พวกที่มันถือปืน เห็นแล้วนะ อ๋อแล้วว่าอีกไม่อีกได้อยากจะโดนอีก โดน M1 ว่ะ M1 กาแลน เพลงรัสเซีย ก็คารอบอ๋อตระกูลปืน sniper ทั้งหมดเลยนะ Mosin ติด scope ผมไม่ดูมีอะไรบ้างนะครับ มีไรเฟิล หลายแบบนะ โอ้ย แม่งนอนยิงกันมันเลย กดใส่มาแล้วนะแต่มันไม่ยอมให้ใส่นะครับ เวลาเราโดนยิงแล้วปืนสายอะลำบากมากเลยนะ ต่อให้จะมีที่ตั้งขาซ้ายก็เถอะ ผมอยากได้ จอ27จัง sniper นะครับ คาร์ลอฟของ รัสเซีย ที่ผมเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ จะได้ไม่นั่งตัดถูนะว่าตรงไหนควรตัดออกไม่ตัดออกนะครับผม ยิงเชี่ยอะไรยิง เนี่ยปืนยิงหมาเว้ย โอ้ยรีบหายปืนสายแล้วทีนี้ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกดยัง ไอ้เหี้ยนี่ก็พ่อยิงยิงยิบหายนะครับนี่คุณมีคนโขบ sniper นะมึงนะ MG42 ตาย เร็วๆมือรีบหายใส่ ทอมสันว่ะ โคตรเก๋ต้องมานั่งกด space bar อย่างเลยนะมึงจะคิดให้ มันไม่มีใครเล่นคลาสหมอแบบ ไปดูนะแต้มเด้งรัวๆถ้าโดนยึดตัวนั้นได้คือจบละ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะอย่างน้อยก็เราได้ลงคลิปให้อะ